สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้เรามาเอาใจสาย รถครอบครัวนะครับ รถสำหรับคนที่อยากได้รถแบบแนว MPV รถตู้ขนาดเล็กไว้ ท่องเที่ยวไว้ใช้กับครอบครัวนะครับ คันนี้เป็น Honda Stepwgn นะครับ เป็นตัว RG1 นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2006 นะครับ ในเล่มลงรุ่นปีคศ 2006 นะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของ ทำเป็น minor change นะครับทำเป็นตัวปี 2000 2000 2008 ขึ้นไป ไอ้2006 ทำเป็นตัว minor ปี 2010 นะครับ ก็จะมีกระจังหน้า มีกันชนด้านหน้า พร้อมสปอตไลท์ มีสเกิร์ตด้านข้าง Modulo นะครับ มีของแต่งนะ แล้วก็scuff plate ไอ้ไม่ใช่ scuff plate กันสาดกันสาดนี่ของ Mugen นะครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า Mugen นะครับว่า Mugen อยู่นะครับ กันสาดของ Mugen แล้วก็มาถึงด้านท้ายกันชนหลังนะครับ แบบเป็นตัวโฉมใหม่ที่เป็นตัวเหมือนกับมี diffuser นะครับ แล้วก็ชุดไฟท้ายเป็นของรุ่นใหม่ที่เป็นแบบข้าวหลามตัดนะครับ นี่ข้าวหลามตัดหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็มีสปอยเลอร์หลังนะครับ รถโดยพื้นฐานรถคันนี้สีเดิมเกือบจะทั้งคันนะครับ มีเก็บสีบ้างอะไรเงี้ยกันชนหน้ากันชนหลังแน่นอนว่าทำสีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็น ใส่กันชนหน้ากันชนหลังของตัวปีใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ล้อเป็นล้อเดิมนะครับ ใส่ยางหนาๆนุ่มๆมานะครับ ตัวกระจกด้านบนเป็น moonroof นะครับ เป็นหลังคาคล้ายกับหลังคา panoramic นะครับ ตัว เปิดปิดประตูประตูเป็นไฟฟ้าแน่นอนนะครับ แต่ว่าใส่ปุ่มตัวนี้เรียบร้อยแล้ว นี่แค่กดปุ่มก็เปิดนะครับ เหมือนรุ่นใหม่ ธรรมดาเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นเก่าอยู่ ถ้ายังไม่มีปุ่มตัวนี้เนี่ย อาจจะต้องมานั่งง้างเงี้ย แล้วก็มาง้างเงี้ยออก นะครับนี่ ครับ แต่พอมีปุ่มแล้วเนี่ย ก็ทำให้ขึ้นลงสะดวกสบายมากขึ้น นี่มีทั้งด้านในและด้านนอก ธรรมดาเราจะปิดเราต้องโยกตัวนี้นะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแค่กด ปุ่มนี้ ประตูกันหนีบไหมแน่นอนนะครับ กันหนีบคือญี่ปุ่นเขาดีนะ คือกันหนีบแบบไม่ต้องกลัวนะ ผมว่านิ้วเขายังกันได้เลยมันมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะแบบ 7 ที่นั่งนะครับ ก็เป็น 2 3 3 3 6 7 8อุ้ย8ที่นั่งกันนะ จริงๆ ข้างหลังนั่ง 3 ได้นะ แถวนี้ก็นั่ง3ได้นะครับ นี่พับขึ้นมานะครับ ก็นั่ง 3 คนแถวยาวได้นะครับ มีใส่คาร์ซีทได้อยู่แล้วนะครับเบาะเขาเวลาเลื่อนเข้าไปด้านหลังเนี่ยเลื่อนง่ายนะครับ ยกตัวนี้อย่างเดียว นี่ตัวนี้ก็จะพับลง อันนี้ก็จะแหงนขึ้นอย่างนี้นะ แล้วก็เลื่อน นี่ เพื่อการเข้าออกด้านในเนี่ย ขึ้นได้ง่ายนะครับ หลังคาเนี่ยก็จะแบบนี้เลย โอ้ยาวจากหน้าไปหลังเลย เปิดปิดได้นะครับ เปิดปิดแมนนวลนะครับ รุ่นนี้เป็นดีนะ ไม่ต้องกลัวหลังคารั่ว เพราะว่า มันเปิดเป็น open ไม่ได้นะ มันเป็นแค่ เป็น moonroof เฉยๆนะครับ เบาะหลังก็พับขึ้นแบบนี้เพื่อใส่สัมภาระได้ หรือจะเอาลงเป็นที่นั่งก็ได้ ปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้อีก แล้วถอดหัวหมอนพวกนี้ออก ปรับนอนแล้วหน้าเป็นเตียงก็ได้ แต่ผมมีมือเดียวนะ <laughs> จะลำบากหน่อย พรมปูพื้นเป็นแบบ2ชั้นกันฝุ่น คือดักฝุ่นเลยแหละ ฝุ่นจะเข้าไปอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนี่ นะครับ อันนี้เป็นของ Carmat นะครับ อันนี้คือ Black Head Carmat ของญี่ปุ่น นะครับ เวลาจะนั่งก็แค่นี่สไลด์ไป สไลด์ไปเสร็จแล้วก็พับตัวนี้ลง เบาะตัวแถว2เนี่ยผมเห็นรางเหมือนกับมันหมุนได้ด้วยนะ แต่ว่าผมก็ทำไม่เป็น เดี๋ยว พับนี่กัน จะให้ดูภายใน นะครับ นี่ปรับได้ อันนี้ก็เป็นที่วางแก้ว วางแก้วก็ได้ เท้าแขนสบาย อันนี้ก็มีจอหลังนะครับ จอหลังก็ต่อไอ้นี่ได้นะ มี USB มี HDMI ด้วยนะ ก็ดูจากจอหน้าหรือว่ามีไฟล์หนังมีไฟล์อะไรก็มาเสียบเล่นได้สำหรับให้เด็ก นั่งคาร์ซีทดูหนังอะไรได้ แอร์มีทุกโซนหมดนะครับ มีทั้งหน้า มีทั้งกลาง แถวที่2และแถวที่3ก็มีแอร์ด้วยนะครับ ระบบแอร์ด้านหลังปรับตรงนี้เลย คันนี้ดีมากตรงที่ว่าช่องลมไม่มีล้มไม่มีหักนะครับ ธรรมดารถญี่ปุ่นเนี่ยเก่าปีเนี่ยบางทีช่องลมพวกนี้มันจะหักมันจะล้มนะ แต่คันนี้คือ ทุกช่องเลยนะ ใช้งานได้หมดเลย สมบูรณ์ แล้วก็แอบมีกิมมิคนิดๆนี่ สามารถมองเห็นภายในรถได้กว้างมากนะครับสำหรับแบบคนขับอยากจะมองผู้โดยสารด้านในรถอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะ มองได้อย่างชัดเจน แต่ว่า เก็บก็ได้ เป็นที่ใส่แว่นกันแดดก็ได้ นะครับ ก็คือเป็น ค่อนข้างอเนกประสงค์นะ อันนี้เป็นเท้าแขนนะครับ จริงๆมันมีให้เท้าแขนมานะสำหรับคนขับเป็นเดิมมาอยู่แล้ว แต่คันนี้มีของแต่งเพิ่มขึ้นมา อันนี้ของแต่งตรงรุ่นนะ ชุดคอนโซลกลางพร้อมเท้าแขนแล้วก็ที่เก็บของคือไม่รู้จะใหญ่ไปไหน นี่ลึกขนาดไปถึงข้างหน้าเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เปิดได้อีกนะครับ ข้างในหุ้มหนังสีดำมาเรียบร้อยแล้ว มีที่วางขวดน้ำใส่ร่มใส่อะไรได้ทั้งด้านหน้าด้านหลัง เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันดีกว่า กุญแจคันนี้กุญแจแท้2ดอกนะครับ กุญแจดอกแท้แบบนี้เลยนะ พร้อมกับตัวรีโมทเปิดปิดประตูสไลด์ซ้ายขวาได้จากกุญแจมี2ชุดนะครับ อันนี้ก็เป็นประตูไฟฟ้าอยู่แล้ว นี่ปิดนี่เปิด นี่ นะครับ พวงมาลัย สวยงามอยู่นะครับยังสวยงามอยู่พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เพิ่มลดเสียงตรงนี้ได้ เจ้าของเดิมใส่วิทยุ Android มาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า หน้าจอสวยนะ นี่ยาวไปถึงนู่นเลย นะครับ คันนี้เลขไมล์ อยู่ที่ 32,839 กิโล นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นจอ Android จะต้องเชื่อมต่อกับมือถือปล่อย hotspot นะมันถึงจะเล่น YouTube เล่นไฟล์หนังเล่นอะไรได้นะ อันนี้ก็ไปเล่นเอาแล้วกันลูกเล่นเยอะ ก็แสดงผลที่จอหัวหมอนนี่ได้อยู่แล้วนะครับพอต่อเข้ากัน ส่วนเครื่องเสียงก็เสียงใช้ได้อยู่ นี่ control เปลี่ยนเพลงตรงนี้ได้ด้วย ตรงไหนวะ นี่ อันนี้มี OBD ด้วยนะ วัด พวกเครื่องยนต์ความร้อน วัดรอบระบบต่างๆอุ้ยตัวนี้ปรับได้เยอะมากนะครับ แล้วก็คันนี้มีกล่องนี้อีกนะ นี่ Dynatec Standalone Silver Series นะครับ เป็นกล่องปรับจูน เพิ่มความแรงนั่นแหละ อันนี้ผมเอามาวางไว้ตรงนี้เพื่อกดเล่นดูนะ แต่จริงๆมันซ่อนอยู่ข้างใน ที่วางแขน ไอ้ที่วางของแค่เก็บของ อันนี้เป็นช่อง USB สำหรับ เสียบพวกหนัง ไอ้พวกฮาร์ดดิสก์มาดูที่จอ อันนี้เป็นที่วางขวดน้ำวางแก้วพร้อมช่องใส่เหรียญ โอ้โห ช่องจุกจิกมันเยอะมากเลยนะครับ นี่เก๊ะด้านหน้าโคตรกว้าง คันนี้ผมบอกให้เลยนะว่า นี่ book service ญี่ปุ่นอยู่ครบ มีภาษาไทยด้วยนะ เอ๊ะทำไมมีภาษาไทย แน่นอนครับ คันนี้เป็นรถนำเข้าแบบ 32 ที่นำเข้าโดยบริษัท SEC นะครับ สมัยก่อนเนี่ย ตัวแทนรถเกนำเข้าเนี่ย SEC ได้ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะ ภาษาไทยทุกหน้า เพราะฉะนั้น ซื้อคันนี้ไม่ต้องมาบอกให้ผมว่าให้ผมสอนหรอกว่าอะไรใช้ยังไง ไปเปิดเล่มนี้ผมว่ามันมีครบทุกอย่างแหละ เกะนี่โคตรใหญ่ เปิดแอร์กันดีกว่า นี่ แอร์จะแสดงผลด้านนู้นเป็นระบบออโต้นะครับ ปรับได้ตรงนี้ แอร์ก็เย็น เพราะว่าแอร์เนี่ยผมบอกให้เลยนะ เปลี่ยนคอมแอร์ ล้างตู้แอร์ มีรูปให้ดู เดี๋ยวผมลงรูปให้ดู เปลี่ยนคอมแอร์ล้างตู้แอร์ เปลี่ยนบล็อกวาล์วไดเออร์ คือล้างระบบใหม่หมดทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแอร์หอมสดชื่น ลมโคตรแรง นี่เปิดแรงสุดให้ดู นี่ได้ยินเสียงลมมา และแรงทั้งด้านหน้าแล้วด้านหลังด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นพวกไฟนะ ใส่หลอด LED เรียบร้อยแล้ว ช่องเก็บ ช่องสองหน้า อันนี้เจอมาให้เรียบร้อยไม่รู้พาที่ไหน <laughs> ข้างในสะอาดนะ ผมบอกให้เลยว่าแผงข้างบนเนี่ย เห็นไหมพวกแผงสี เทาเนาะมันเป็นสีเทา ยังใหม่อยู่เลยอะนะครับ มีมือจับโหนมาให้ ทุกที่นั่งนะ คนขับยังมีให้เลยไม่รู้คนขับนี่มีให้ทำไม นะครับ แล้วก็นี่ช่องเก็บของนี่ ใส่ของได้ ข้างหน้านี่อีกนะ ขวดน้ำเนี่ยใส่ได้4 ขวดสบายๆ คือญี่ปุ่นเนี่ยมันดีนะ ช่องมันดูมันจะเยอะไปไหนนี่ช่องอีก นี่ก็เก็บได้อีกนะ วางตั้งโทรศัพท์ได้ เนาะแล้วก็มีนี่อีกนะ นี่ มีนี่อีกโอ้โหนี่คือต้องบอกเลยนะ จะซ่อนเงินเมียเก็บปืนซ่อนนู่นซ่อนนี่โคตรสะดวก นะครับ นี่มาดูด้านหลังโปร่งๆโล่งๆเดี๋ยวให้เปิดดูด้านท้ายเบาะเป็นแมนนวลนะครับปรับยกสูงต่ำได้สไลด์หน้าหลังแล้วก็เอนได้ปกติอยู่แล้วนะครับรถยังไม่ได้ล้างนะ รถเลอะหน่อยโทษทีฝาท้ายรุ่นนี้ยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับคันนี้ยังเป็นไฟฟ้านะกล้องเนี่ยบางคนสงสัยว่า กล้องในมี1มี2มี3อันนี้เป็นกล้องถอยกล้องดูหลังของจอ Android แล้วกล้องบันทึกและนี่กล้องเดิมติดรถแต่ไม่น่าใช้ไม่ได้ใช้แล้วเพราะวิทยุเดิมเนี่ยเขาตัดออกไปแล้วนะครับเพราะเขาใส่จอ Android มาด้านหลังนี่คือพอเราเอาเบาะพับขึ้นเนี่ยเห็นไหมว่ามันกว้างมากเดี๋ยวผมจะลองเอาเบาะพับลงให้ดู แต่ว่าอาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะ จะขอเลื่อนก่อน นะกันนะเลื่อนเบาะ อาจารย์โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ โอเคเลื่อนเบาะมาข้างหน้ามันจะได้ปรับ เบาะลงมาได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็สำหรับไว้รัดของเก็บของนะอันนี้ก็เป็นพื้นคันนี้เป็นลามิเนตนะทั้งคันนี่ คือถ้าเอาผมออกเนี่ยเวลา สบายเท้าเลยแหละแต่อันนี้คือเขารักษานะเจ้าของเก่าเขาก็ ทำสั่งพรมจากญี่ปุ่นมาดักฝุ่นมาวางอีกทีหนึ่งนี่พื้นเป็นลามิเนตแท้นะครับแล้วก็เป็นทั้งคันเลยนะครับข้างบนนี่แฟลตหมดเลยนะ เบาะหลังสไลด์ได้เบาะหลังนี่ก็สไลด์ได้นะเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยมันพับลงได้อย่างเดียวแต่ไม่สามารถสไลด์ขึ้นหน้าถอยหลังได้แต่รุ่นนี้สไลด์ได้ วิธีเอาออกก็ง่ายนิดเดียวเปิดตรงนี้เสร็จ ยกตัวนี้ขึ้น ยกตัวนี้ขึ้นแล้วก็นี่มาลงล็อกเองอัตโนมัติแล้วก็ ปรับเบาะขึ้นได้เลยต้องดึงสลักตัวนี้ก่อนอ๋อนี่ตัวเลื่อน แล้วนะ ตัวโยกอยู่นี่ผมมีมือเดียวผมไม่ค่อยถนัด จ้ะ โอเค อ๋อขอโทษทีนะ <laughs> มันมีมือเดียวจริงๆไม่ถนัดนี่แล้วพับเบาะมาก็จะประมาณนี้นะแล้วก็สามารถที่จะดึงตัวนี้นี่โยกด้านหน้าหรือถอยหลังมาได้อีกนะ นี่ คือรุ่นนี้ดีตรงที่ว่าเบาะตัวนี้เนี่ยสมมติถ้าเกิดเราไปกันเยอะ 7-8 คนน่ะ สามารถจะเลื่อนเบาะไปด้านหน้าเพื่อใส่กระเป๋าเดินทางได้สบายๆเลยนะครับเครื่องมือติดรถ ติดอันนี้ อ่ะใช่ป่ะ มีลำโพงนะครับซ้ายขวาหน้าหลังครบ แม่แรงเดิมอยู่ครบ นะครับ ยางอะไหล่ผมมีให้นะครับอันนี้เป็น ชุดเครื่องมือโอ้ยมีครบเลย นี่ญี่ปุ่น มียันถุงใส่ ยางอะไหล่อ่ะเขาให้ถุงมาด้วยนะ <laughs> เก็บไว้ก่อนนี่เครื่องมือซ่อนอยู่ในนี้ โอเค ข้างหลังก็ประมาณนี้นะของข้างที่ผมไม่เอาลงแล้วกันไฟส่องก็ท้ายมีอยู่เป็น LED อยู่แล้วนะครับ รถไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ทะเบียนก็เป็นเลขนี้เลย9กล9971นะครับประตูสไลด์ทางด้านซ้ายแล้วด้านขวา มีไฟเวลาเปิดนะครับแล้วคันนี้มีการติดตั้ง เวลาเปิดไฟฮัตสาดหรือไฟขอทางเนี่ย ตรงร่องประตูซ้ายขวา นี่ มีไฟ LED สีน้ำเงินซ่อนอยู่ด้านในแหมผมว่ามันดูซิ่งดีเหมือนกันนะดูสวยดูซิ่งดีเหมือนกัน นะครับนี่ มีทั้งด้านซ้ายแล้วด้านขวา นี่เวลาเปิดประตูมันจะมีสีฟ้าติดอยู่นะ แต่เวลาเราปิดลงไปปุ๊บเดี๋ยวสีฟ้ามันจะดับ อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวช่องเก็บของ มันจะเยอะไปไหน มีตรงนี้มี3ชั้นน่ะ นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเครื่องยนต์ นี่ไฟสีน้ำเงินสวย ยางนุ่มๆอยากเอาไปแต่งก็ไปว่าอีกทีหนึ่งคันนี้สวยตรงที่ว่าไฟหน้าโคมเขาเนี่ยยังไม่เหลืองนะครับโคมใสมากนะครับนี่ โคมใสสวยงาม เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าก่อน มีมือเดียว โอเคสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะ เดิมๆ สติ๊กเกอร์เดิมสติ๊กเกอร์เดิมสติ๊กเกอร์เดิม mark เดิมเดิมอยู่ครบหมดนะครับรถสวย นี่ไม่เคยถอดนะไม่เคยถอดไม่มีรอยถอด นี่ ไม่มีรอยถอดนะนี่ เดิมหมดนะครับด้านใน ยังไม่ล้างนะครับก็อย่างนี้หม้อน้ำเป็นอลูมิเนียมแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องความร้อน หายห่วงนะครับความร้อนหายห่วงเพราะหม้อน้ำเป็นอลูมิเนียมเรียบร้อยแล้วไฟหน้าเป็นซีนอนนะครับแล้วก็มีใส่กล่องอะไรเนี่ยกล่องของญี่ปุ่นนะกล่องอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด เนาะประมาณนี้เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูดีกว่า มีไฟเลี้ยวที่กระจก กระจกมองข้างพับได้นะครับพับเก็บได้พับอย่างนี้ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา นะครับทำงานได้หมดสมบูรณ์นะครับกระจกคนขับก็เป็นออโต้อยู่แล้ว ไฟหน้า เปิดได้มีไฟสปอตไลท์ด้วยคันนี้ นี่ไฟหน้าเป็นซีนอนนะครับ สวยทีเดียว ไฟด้านล่างยังไม่เป็นซีนอนนะครับแต่ก็สามารถไปใส่หลอด LED หรือซีนอนได้นะนี่สปอตไลท์ก็เป็น3ชั้นเลยสวยๆ ให้ดูชัดเจนนะรถสวยรับประกันได้ไม่มีชนหนักแน่นอน นะครับทุกอย่าง สวยหมดเลยอันนี้ใส่ยางเสริมอ่ะให้มันกันเสียงภายนอกอะไรนู่นนี่นั่นนะแผงประตูก็สวยอยู่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะ นี่ ไม่กลมๆ mark เดิมอะไรเดิมหมดสวย นะครับประตูข้างนี้ก็ เปิดปิดได้ปกตินะครับขับได้มาลองขับได้ไม่มีดังเอียดอาร์ไม่ลั่นไม่อะไรนี่เบาะข้างนี้ก็เวลาปรับก็ยกตัวนี้นี่ก็สไลด์ขึ้นหน้า นะครับนี่ก็เข้าออกได้สบายเดี๋ยวลองเข้าไปดู เข้ามานั่งตำแหน่งนี้นะ โอ้โหแอร์เย็นโคตรอ่ะเพราะว่าไม่เย็นได้ไงหมดไปหลายหมื่น เฉพาะทำแอร์ อ่าฮะนี่ ภายในนะ โปร่งๆมันโปร่งที่ว่า มันมีหลังคา panoramic เนี่ย หน้ายันหลังอ่ะ เพราะฉะนั้นถึงภายในจะเป็นสีดำแต่มันก็ไม่ดูอึดอัดนะครับไม่ดูอึดอัดนะ ข้างนี้ซ้ายขวาก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับนี่ แต่พวกรถตู้มันจะกระจกมันจะลงไม่สุดอยู่แล้วนะเป็นปกตินะครับ นี่ ปิดได้เปิดได้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับปิดประตูก็แค่กดปุ่มนี้ นี่ประตูก็จะปิดเรียบร้อย เอาลงเลยแล้วกันเบาะข้างนี้ ไหนๆก็ จะเอาไว้นั่งละอันนี้ที่เก็บ ไอตัวขอเกี่ยวนะครับเวลาลงก็ปล่อยลงได้เลยนะ ดังหน่อย นี่แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนถอยหลังนี่มีเลื่อนหน้าสุดนี่ถ้าเลื่อนหน้าสุดก็ประมาณนี้เลื่อนถอยหลังสุดก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเลื่อนไปข้างหลังอีกอ้าว นี่ อยากจะปรับนอนให้ดูนะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะ ผมมีมือเดียว แล้วผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่จะลองดูนะเอาหัวหมอนออกก่อนอันดับแรกนะครับเอาหัวหมอนออกแล้วก็ พับเบาะมาอย่างนี้ ประมาณนี้นะ แล้วก็ ยกตัวนี้ปรับตัวนี้ลงไป คือเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะแฟลตอย่างนี้ได้เลย อันนี้ก็ปรับนอนได้อีก นี่ ก็คือนอนยาวอย่างเงี้ยข้างหน้าก็ทำได้เหมือนกันนะสไลด์เบาะไปด้านหน้าเอาหัวหมอนออกแล้วก็พับลงไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันมันก็จะเป็นเตียงเป็นที่นอนกว้างๆในรถได้สบายๆเดี๋ยวลองไปนั่งดู นี่ผมนอนสูง178นะขานี่สบายๆนี่ทำข้างเดียวนะอีกข้างหนึ่งยังไม่ทำ คือไปแคมปิ้งได้เลยอ่ะโอ้ยดีจังเลย มีที่จับทุกตำแหน่งจริงๆนะคือหายากนะไอ้รถที่มันมีมือโหรถเมล์เนี่ยทุกตำแหน่งอ่ะเนี่ย แล้วก็เนี่ย มีครบ คือเขาก็ ออปชั่นมาเต็มนะรถสมัยก่อนอ่ะบอกให้ อ่ะพับไปข้างหน้าเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนื้อที่เวลาคุณออกจากรถเนี่ยโคตรสะดวกเลยนี่ใช้โยกเหมือนเดิมก็ได้ เห็นไหมว่าพื้นที่จะออกจากรถเนี่ยมันกว้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เข้าออกรถเนี่ยค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายแน่นอนนะครับ ด้านผู้โดยสารข้างคนขับก็ไม่มีอะไรเนาะไอตัวนี้ถ้าเดี๋ยวค่อยไปซ่อนข้างใน แต่ผมไว้ลองกดเล่นดูผมอยากรู้ว่า กล่องมันทำหน้าที่ยังไงมันทำให้รถแรงขึ้นยังไง กดตรงปุ่มนี้ได้ นะครับ โอเคสภาพเบาะผมให้ดูนะ นี่ ไม่มีการพ่นสีนะ ไม่มีการพ่นสีนะ นี่เบาะสวยนะครับ นี่ขนาดยังไม่ทำความสะอาดนะนี่เบาะสวยนะ นี่เป็นรอยยับนะแต่ไม่ใช่รอยแตกนะครับ นี่ คือสภาพถือว่าดีอ่ะแต่อันเนี้ยผมบอกให้เลยอย่าไปหุ้มเพราะว่ามันเป็นผ้านะเวลาสัมผัสเนี่ยเวลามือเราสัมผัสเนี่ยมันอะไรที่มันเป็นผ้านุ่มๆนะมันรู้สึกผ่อนคลายมากกว่าหนัง นะครับ โอเคประมาณนี้ แล้วก็ คันนี้ผมเปิดราคาขายนะครับ ราคาขายนะ 489,000 บาทนะครับ ถามว่าแพงไหมไปเช็คราคาตลาดดูนะครับ คันนี้ตกแต่งมาอย่างสวยงามทำเป็นตัว minor หมดแล้ว แล้วก็ 489 เนี่ยผมมีอะไรให้ เดี๋ยวไปดับเครื่องก่อนดี เดี๋ยวไปดับเครื่องก่อนครับ โอเคไฟขอทาง ดับเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปดู ผมมีของเดิมให้เยอะอยู่นะ คือเจ้าของเดิมเขาให้ผมมาแหละ ผมก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ถ้าขายรถไปแล้วก็จะเก็บไว้ทำไมเกะกะป่ะ นี่ ชุดไฟท้ายเนี่ยมีให้ชุดหนึ่งนะครับ นี่ใช้หลังแล้วก็ไฟท้าย มีโช้คให้2ชุดนะครับ เป็น S R R S S R หรือ R S วะ S R นะครับ S R Speed นะครับนี่ นะครับ แล้วก็มี ไอ้เทหินนะครับ มีเทหินให้อีก Street Basic นะครับ อันนี้เป็นตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับ Stepwgn นะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็ โช้คสปริงมี2ชุด ยางอะไหล่ญี่ปุ่นอยู่ครบ ที่ยึดอยู่ครบ พรม แบบดักฝุ่น อันนี้น่าจะงานบ้านเรา มีให้ไปด้วย ขอบยางประตู ก็มีให้ไปด้วย กล่องรถอ่ะเขาก็มีให้นะ แล้วก็มีพวกมอเตอร์กระจกไฟฟ้า คือเจ้าของเขาบอกว่า เขาเจออะไรเขาก็ซื้อเก็บ เผื่อว่าเป็นอะไรว่าเขาไม่ตั้งใจขาย แต่ก็มีเหตุที่ต้องทำให้เขาต้องขายรถนะ <laughs> มีนี่รางหนึ่ง นี่ มีปั๊ม power กระปุกปั๊ม power พร้อมกับกระป๋องมีอะไรครบเลย อันนี้คือไม่ได้ของใส่รถมานะ ไม่ได้ของใส่รถแล้วถอดเก็บนะ ของมาจากญี่ปุ่นนะ เพราะสังเกตได้ว่าสายไฟมันตัดมาแบบนี้ กล่องฟิวส์ มาทั้งยวง กล่องฟิวส์มีฟิวส์อะไรอยู่ด้านใน ไอ้พวกนี้ผมให้หมดเลยนะครับ ผมไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับ 489,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ไหม จัดไฟแนนซ์ได้ของตะวันออกนะครับ เครดิต ถ้าพี่เครดิตดีอ่ะ คนซื้อเครดิตดีเนี่ย ผมบอกให้เลยนะ จัดเต็มก็จัดได้นะครับ แต่คร่าวๆก็ 400,000 ถึง 450,000 บาทนี่จัดได้อยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่า สนใจหารถในครอบครัวใช้งานอยู่เนี่ย ผมบอกให้เลยว่า คันนี้เหมาะเพราะอะไร มันไม่สูง มันเข้าห้างได้เกือบทุกห้างทุกก็เรียกว่าทุกห้างไม่ต้องเกือบหรอก ทุกห้างดีกว่าผมว่า เพราะว่าถ้าเป็นพวกฮุนไดหรือเป็นพวกอัลพาเนี่ยอาจจะต้อง ระมัดระวังเรื่องความสูงของเมตร 80 เมตร 90 นะ อันนี้คือเข้าได้ทุกห้างแน่นอน แล้วก็เป็นรถที่สมรรถนะดี เพราะว่าเครื่องยนต์ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Honda K20 นะครับ เป็นเครื่องที่ พวก Honda Civic พวกอะไรพวกนี้ชอบมาวางกันเหมือนกันนะ เครื่อง K20 เนี่ยนะครับมันแต่งได้เยอะ แต่งให้แรงก็ได้ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน แล้วก็กำลังเขาดี เพราะว่าเครื่องยนต์เป็น 2,000 ซีซีนั่นเองนะครับ ก็ถ้าสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 0834414111 นะครับ รถก็มีร่องรอยบ้างนะ อย่างตรงนี้มีรอยเบียด นิดนึง นะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่า รถอยู่ในสภาพสวยพร้อมใช้นะครับ รถมือสองนะ ก็ นิดๆหน่อยๆ เป็นธรรมดา แต่เอาเป็นว่าเครื่องดี ช่วงล่างดี แอร์หนาวจบนะครับ ขับ happy ผมนี่เป็นอะไรที่กับแอร์ไม่ได้เลย แอร์ไม่เย็นเนี่ยผมไม่ขับ เพราะฉะนั้นคันนี้ แอร์เย็นแน่นอน เดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อน ให้ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่ง ผมว่า ด้านหน้าคันนี้มันหล่อ นี่ พอมันเป็นกันชนรุ่นใหม่อ่ะ กระจังหน้ารุ่นใหม่อ่ะ มันดูโอเคเลย ดูโอเคกว่าตัวเก่าเยอะนะครับ โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับ ผมก็จะหารถดีๆสวยๆมาให้เพื่อนๆเลือกซื้ออยู่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ